สวัสดีที่วัดหนองกระทุ่มนะครับ สวัสดีที่นี่นะครับ วันนี้ก็หลังตรุษจีนแล้วนะฮะกุมภาพันธ์64แล้วครับ วันนี้อยู่ที่ พญาเต่าเรือนแล้วก็สิงห์สิงห์หลวงปู่ปั่นนะวันนี้ผมก็อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพี่โต น้องเก่งนะฮะมัคคทายกของเราต่อไปคงจะบวชแล้วนะฮะเพราะว่าท่าทางก็จะมาแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้ามีครอบครัวก็บวชไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหานะฮะวันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆเป็นที่ อัปเดตกันนะครับซึ่งที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมจะขอเปิดตัวด้วยเต่านะฮะไม่เป็นไรครับนี่นะนี่คือเต่ามหาเศรษฐีนะฮะ มีเนื้อเงิน มหาเสน่ห์นะมหาเสน่ห์มีเสน่ห์นะมีเนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะฮะอะไรเงี้ยของนี่ที่ออกใหม่ล่าสุดนะฮะเมื่อกี้ผมทราบข่าวจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพี่โตของเราก็บอกว่าพุทธาภิเษกแล้วนะครับพร้อมที่จะให้ทุกคนเอาไปบูชาแล้วนะครับพร้อมที่จะทุกคนไปซื้อไปขายกันนะฮะก็ตาม อัธยาศัยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะแนะนำนี่ก็คือเดี๋ยวจะไปปิดท้ายเรื่องพญาเต่าเรือนเรื่องมหาเสน่ห์นะอันนี้คือรูปหล่อนะฮะ 2,600 บาทนะฮะ นี่นะฮะมาบูชาได้ที่วัดนะครับ จริงๆก็ถ้าใครมีโอกาสผมก็อยากให้มาที่วัดนะฮะมาเยี่ยมนั่งนะฮะเพราะว่าเห็นแต่ใน YouTube เห็นใน Facebook เห็นในเพจเงี้ยถ้ามาเจอสถานที่จริงๆจะรู้วัดเรายังขาดเหลืออะไรเราพอมีกำลังเงินกำลังทรัพย์เนี่ยเราก็มาบริจาคร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ปันหลวงปู่หลิวหลวงพี่โตเราที่นี่นะครับอันนี้คือรุ่นรวยอายุยืนนะครับ 2,600 บาทนะเหลืออยู่2องค์นะรีบๆเลยนะจ๊ะรีบๆเลยนะจ๊ะนี่ถ้าไม่ให้ผมจัดหานี่ผมขายองค์ละ 50,000 นะฮะผมขายแพงเลยนะครับเพราะว่าโทษฐานนี่ใช้ผมนะฮะอะไรเงี้ยนะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะแนะนำนี่คือน้องเก่งของเรานะฮะน้องเก่งของเรานะฮะก็จะให้เริ่มแนะนำเป็นโฮมไปตามนี้เลยเนาะ นี่เฮียก็จะเห็นส่องนะฮะแล้วจะมีล็อกเก็ตใช่ไหมฮะ
ครับ
ล็อกเก็ตนี่ทำไม ทำล็อกเก็ตอย่างนี้
นะครับอันนี้เป็นชุดกฐินครับ
ห้า ชุดกฐินนะฮะนี่ท่านผู้ชมนะฮะ 5,000 บาท 5,000 นี่คือฉากทองคำไหนฮะขอชื่นชมหน่อยฮะของถูกผมไม่นิยมนะฮะผมจะนิยมของแพงเป็นพิเศษในชีวิตของผม
ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินครับ
อันนี้คือ 5,000 บาทนะฮะ สงสัยผมจะต้องจองกลับบ้านซะละมั้งนี่บรรจุด้วยอะไรฮะนี่บรรจุด้วยอะไรฮะด้านในน้องเก่ง
มวลสารครับผงพุทธคุณครับ
มวลสาร ผงพุทธคุณนะฮะ
ครับของหลวงปู่หนูด้วย
ของหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะฮะอันนี้คือเนื้อเงินนะฉากทองคำมีอยู่กี่ชิ้นนะสร้างกี่ชิ้นเก่ง
ครับวัดทุ่งแหลมครับ อันนี้จะมีแค่12เหรียญครับ
12 เหรียญนะฮะนี่เหลืออยู่เหรียญเดียวนะฮะ
ครับเหรียญเดียว
อันนี้ผมคงไม่ให้ใครแล้วฮะผมคงจะจองกลับไปบ้านแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมก็จะเอาไปขายต่ออีกที <laughs> อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะแล้วมีอะไรแนะนำฮะ
ก็ ครับ
ฉากธรรมดาฉากธรรมดานะ
ธรรมดาครับอันนี้เป็นชุดกฐินครับ
ฉากธรรมดา ชุดกฐินนะฮะ 2,664 บาท
600ครับ ส่งครับ ครับตามพศเลยครับ
นะ ตามพศนะครับนี่ฮะ
ครับจะได้2องค์เลย
2 องค์นะฮะนี่มีเนื้อเงินฉาก
ครับ
เขาเรียกฉาก
ไอฉากซาติน
ตาไตตินนะเป็นสีเขียวกับสีทอง
ครับเป็น ครับเป็นเนื้อปากก้าครับ
แต่เนื้ออัลปาก้านะครับท่านผู้ชมฮะนี่นะเป็นหนุมานนะหนุมานเขาว่าเจ้าชู้ผมไปถามลุงปุตีวัดหูช้างบอกไอ้พวกลิงนี่มันเจ้าชู้ทำไมกันนะ
ครับ ครับ หลวงปู่เป็นศิษย์หลวงปู่หนูวัดต้นแหวน
นี่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นนี่ฮะต่อไปมีเต่าเศรษฐีโอ้ผม
ครับเป็นอันนี้เป็นมหาเศรษฐีครับ
ให้ดูมหาเศรษฐีก่อนนะ
เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน
นวานากาศเงินมหาเศรษฐีถ้าคุณอยากเป็นมหาเศรษฐีคุณต้องบูชาเต่ามหาเศรษฐีนะฮะ1,000 บาทนะจ๊ะ นี่นะเหลือที่วัดเรา3ชิ้น
ครับ
3ชิ้นนะ ขอดูมีดหมอหน่อยฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีดหมอนี่
ครับอันนี้
ขออนุญาตชัก
ครับได้
อันนี้คือสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับเสกแล้ว
ครับอันนี้เปิดจองอยู่ครับ
อ๋อเปิดจองขออนุญาตฮะ
ครับเป็นรุ่นสองครับ
รุ่น2นะฮะขนาด3นิ้ว ถ้ารวมปอกมีดก็จะเป็น5นิ้วนะฮะขออนุญาต
ได้
โอ้ออกยากมากฮะ มีดหมอนี่นะฮะนี่เล็กๆเขาเรียกว่ามีดปากกานะครับด้ามมันทำมาจากไม้อะไรครับเนี่ยน้องเก่ง
อันนี้เป็นไม้เสาโบสถ์100 ปีครับ
เสาโบสถ์100 ปีนะฮะโอ้โห ของวัดเลยฮะของหลวงพ่อ
ครับ ห้องหลวงพ่ออันนี้หลวงปู่ห้องหลวงพี่โตออกเลยครับ
หลวงพี่โตออกเองในนามวัดนะฮะนี่ก็คือไม้เสาโบสถ์100
ครับ ครับอันนี้
ปีนี่มันน่าจะเป็นไม้พยุงนะดำๆเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
ทำเองนะฮะสร้างกี่ด้ามฮะน้องเก่ง
อันนี้จำนวนสร้างประมาณ500ด้าม
500 ด้ามนะครับจองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับอันนี้จอง250
คือประทานโทษนะฮะ250นะฮะกำไรยังไม่ได้เลยนะ
ครับ
นี่นะฮะ250 บาทมีดไซเฟอร์ปากกานะฮะเอาไว้แทงคู่อรินะฮะเวลามันหาเรื่องผมอะผมชักมีดแทงเลยนะฮะนี่
ครับอันนี้ปัจจัยก็ได้เปลี่ยนไฟบนโบสถ์ครับ
ไอพวกตาบอดนะฮะหรือไอพวกทำอะไรแล้วมัน อะไรเงี้ยนะหรือว่าใครจะทำบุญเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ไฟฟ้านะครับมีปัญญามีทางทิพย์แสงสว่างก็มาจองมีดหมอนะจองสัก10
ครับจะมีแสงสว่าง
ด้ามนี่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อ10 ด้ามเดี๋ยวลอง
2,500 บาทนะนี่นะ
ดู ต้องลองเช็คครับ
ลองเช็คนะต่อไปเนี่ยก็จะมีชุดกฐิน 63 ที่
นี่ครับชุดนี้เหมือนกัน
ชุดนี้นะฮะ
ต่อไปจิ้งจกครับ
ต่อไปจิ้งจกนะฮะ
ครับอันนี้จะเป็น
บ้านผมนี่เยอะมากนะจิ้งจกนี่นะ
ครับ ครับ ครับรุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงปู่ครับ
รุ่นแรกรุ่นเดียวนะฮะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
ครับเจรจาค้าขายครับจิ้งจก
คือถ้า
สายตรงหลวงปู่หลวงปู่หลิว
สายตรงหลวงปู่ต้องมีนะฮะ
ครับ
ก็ถ้าใครคิดว่าจะเป็นจิ้งจกก็เชิญนะฮะนี่นะ
พ่อค้าแม่ค้าบูชาดีครับจิ้งจก
อ๋อคือจิ้งจกพ่อค้าแม่ค้าดีใช่ไหมครับโอ้
ครับ ครับ เจรจาค้าขายดี
เจรจานี่เขาเรียกว่าเนื้ออะไรฮะนี่
อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ
เนื้อทองแดงนะกี่บาทครับอย่างนี้
ทองแดง150 บาทครับ
ถูกมาก
ครับ
บ้านของเราทำถูกนะ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง
ต่อไป เนื้อทองเหลืองเนื้อทองเหลืองก็ขอชุดดูชุดกรรมการนะอันนี้คือเนื้อทองเหลืองนะฮะท่านผู้ชมนี่กี่บาทนะน้องเก่ง
ใช่ เนื้อทองเหลือง200 บาทครับ
200 บาทนะฮะ200 บาทนะครับนี่เนื้อทองเหลืองนะฮะ ส่วนเนื้อชุดกรรมการ
ซื้อกำการ
1,000 บาท
1,000 บาทครับ
1,000 บาทคือสังเกตว่าของวัดเราไม่แพงเนาะ
ใช่ครับจะทำให้ชาวบ้านได้บูชาด้วยครับ
อ๋อ
ทำให้ชาวบ้านได้บูชาด้วย
นี่คือเหมือนกับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะให้ชาวบ้านได้ใช้ได้บูชาและได้บุญ ไม่แพง
ครับ
นะครับเราไม่เน้นแพงเพราะว่าของเราเน้นถูกๆนะฮะแต่ว่า
ครับ
คือ
คือญาติโยมงบน้อยก็จะได้บูชาของหลวงปู่ด้วยครับ
นะครับเรามาเก็บของดีที่ทันหลวงปู่เอาทันหลวงปู่เถอะนะครับอันนี้ก็จะผ่านอันนี้ไป
ครับใช่ ครับทันหลวงปู่แน่นอน ครับ
ต่อไปเราก็จะมาดูเต่าขี่ปลานะฮะเขาเรียกว่า
ครับเป็นอันนี้เป็นเนื้อ
ไตรมาส
ไตรมาส63ครับ
63ซึ่งโบชัวพี่ไม่มีโบชัวนะเดี๋ยวต้องขอโบชัวเก่งไปสักใบนึงมั้ง
ได้ครับ
นี่นะอันนี้นะฮะนี่คือไตรมาส63ที่เราแนะนำกันไปเมื่อกี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพี่โตท่านได้พูดเอาไว้ในเทคแรกนะครับตรงนี้นะก็จะมีเตานี่ฮะเนื้ออะไรฮะอันปัก
เป็นเนื้ออัปปาก้าครับลงยา
500 บาทท่านผู้ชมอีก5 ปีผ่านไปนี่จะเป็น 5,000 บาทนะฮะ
ครับหลวงปู่อายุ92ปี
92 ปีนะครับนี่ครับไตรมาส63ขี่ปลานะฮะ
ใช่ ครับ
รุ่นเคนขี่ปลาอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ที่ป่ามังกร
<laughs> ปลามังกรนะนี่คือปลามังกรนะส่วนพี่เคนไม่มาวันนี้นะไปเต้นแรงเต้นกาที่ไหนก็ไม่รู้บักเคนผมนะฮะแล้วก็
<laughs>
นี่ก็คือแนะนำตรงนี้ตอนนี้เหรียญเม็ดแตงอ่ะมาละไหนๆก็มาละ
ครับ ครับ เม็ดแตง
กี่นาทีแล้วเฮีย7 นาทีนะเราก็จะแนะนำ
อันนี้เป็นเม็ดแตงครับ
ครับนี่คือเม็ดแตงนะฮะเมื่อก่อนออกเหรียญละ20 บาท
ครับ
ตอนนี้40 บาทแล้วฮะคุณชัยโยนะฮะคุณมัวแต่ขัดจักรยานชักสายไฟอยู่นั่นนะฮะคุณกรุณามาเช่าได้แล้วนะฮะเพราะว่าคุณชักช้าเดี๋ยวก็จะเป็น100นะฮะ 80ก็เป็น100นะนี่ก็คือเม็ดแตง
ครับ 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 นี่เหลือถาดเดียวแล้วครับ
เหลือถาดเดียวนะนี่เขาเรียกเม็ดแตงมหาเสน่ห์ไหมหรือว่าสาริกาเนาะ
ครับ ใช่ครับ เป็นเม็ดแตงครับรุ่นเม็ดแตงจิ๋ว
เม็ดแตงนะยันสาริกาหรือใช้แล้วพูดเพราะแค่เขาเห็นหน้าเราเขาก็อยากควักตังค์ให้เราเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะคือนี่คือสภาพของเหรียญนี่นะ
ครับยันสาลิกาครับ ครับ
นี่ที่ผมโม้เองนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็ดูอ่ะเนื้อเงิน
อันนี้เป็นเนื้อเงิน
ชิงฉกนะฮะชิงฉกเนื้อเงินนะฮะ
ครับเงินครับ
อันนี้คือเงิน
ครับอันนี้เป็นเงินแท้ 99.9% ครับ
90โอ้โหยิ่งกว่าทองคำสวิตซะอีกนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือจิ้งจก
ครับ เงินแท้ ครับ
ตุ๊กตุ๊ก
มีใบออกเลยครับเพราะว่าวัดค่าที่ทางโรงงานวัดแล้วครับเนื้อเงินเป็นเนื้อเงินแท้เลยครับ
จิ้งจกนี่เอาด้านไหนดีเนี่ยเก่งสมมติเอาไปแล้ว
ค้าขายเจรจาครับ
เอาไปตั้งที่บ้านแล้วมาบอกหวยมีไหม
ไป <laughs> ได้ครับ
พี่ซื้อหวยตัวนี้อะไรเงี้ยนี่นะอย่างนี้นะ
จะ ติดกระบุงเงินไว้ติด
อย่าบอกนะว่ามีอยู่อันเดียว
ครับเนื้อเงินแน่นอน
มีอยู่อันเดียวฮะนะท่านผู้ชมอันเดียวนะฮะ
เรืออันเดียว
อันนี้ก็จะเป็นเต่าไตรมาสแล้วนะ
ครับ ไปมา
เรามีเห็นเป็นช่อนี่
อันนี้เป็นช่อครับจิ้งจกช่อครับ
อ๋อเป็นช่อนะฮะ
ครับสร้างแค่91ช่อครับ
นี่นะฮะ5,000 บาท
ครับ
คุณชัยโยฮะคุณลอกสายไฟได้วันละ300คุณกรุณารีบมาจองนะฮะนี่นะฮะก็จิ้งจก
ครับ
มหาลาภนะ
ครับ
ด้านนั้นก็จะเป็นช่อเป็นเกลียวนะครับ
ครับ
นี่นะฮะนี่แหละครับผมก็แนะนำพูดช้าบ้างพูดเร็วบ้างแนะนำเอาเป็นแบบให้คุณฟังไม่ทันอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้มาดูอีกคุณจะได้มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะผมกับน้องเก่งก็ได้แนะนำวัตถุมงคลทั้งหมดแล้วนะครับก็น้องเชิญชวน
ครับ ครับเชิญชวนเข้ามาร่วมบุญที่วัดหนองกระทุ่มได้ครับวันที่27นี้ก็จะมีปิดทองพระอุโบสถด้านบนครับ
ได้ 27 กุมภาพันธ์นี้นะ64นะฮะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวชาม 1 บาทครับด้านหลัง
ก๋วยเตี๋ยวฮะ ก๋วยเตี๋ยวมหาร่ำรวย1 บาทนะครับ
ได้ครับครับวันธรรมดาก็เปิดทำบุญปกติที่วัดครับมาเที่ยวชมได้เลยครับ
แล้วก็มีอีกอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเจ้าเต่าจิ๋วมหาเสน่ห์เนี่ย
ครับอันนี้เตาจิ๋วมหาเสน่ห์ครับ
ตอนนี้มายังจองได้อยู่ไหมหรือว่ามารับซื้อได้เลย
ครับ ตอนนี้ปิดจองแล้วครับ
เสกหมดแล้ว ปิดจองแล้วนะฮะ
ถ้าจะมีบูชาก็เหลือแต่ทองแดงอย่างเดียวแล้วครับ
เหลือแต่ทองแดงอย่างเดียวตอนนี้ปิดจองแล้วคุณชัยโยไม่ทันแล้วฮะเพราะคุณชัยโยคุยกับผมเมื่อคืนบอกว่าช่วยจองเลยนะอาจารย์อย่างเงี้ยผมบอกว่าไม่ทันแล้วนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าถ้าใครมาทำบุญก็ต้องมาทำบุญหลังจองแล้วคราวนี้ราคาก็จะอาจจะเปลี่ยนไปตามค่านิยม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นิดนึงแต่ว่าถ้ามาทำบุญที่วัดก็คือรายได้ก็เข้าวัด
ครับ ครับเข้าวัดครับได้ซ่อมพระอุโบสถครับ
อ๋อครับนี่ก็คือและอย่างที่ท่านจะเห็นตรงนี้คือมีบัญชีธนาคารเนาะ
ครับบัญชีวัดชัดเจนครับ
นี่นะฮะ นี่บัญชีของวัดชัดเจนนะครับนี่นะให้เฮียชัยถ่ายด้วยนี่คือบัญชีของวัดชัดเจนติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นี่ก็คือเวลาเข้าพบหลวงปู่ชั้นล่างนะ6
ใช่ครับ
โมงถึง 12 เที่ยงเที่ยงแล้วก็4
ใช่ครับ
โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะ
ใช่ครับหลวงปู่จะพักผ่อนเป็นเวลาเลยครับ
พักผ่อนเป็นเวลานะ เอาอย่างนี้นะครับผมกับท้ายสุดนี่กับผมกับน้องเก่งนะเฮียใจพี่หญิงแล้วก็มาปรางนะฮะอยู่ที่วัดหนองกระทุ่มนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่นี่เนาะถ้าใครได้เห็นคลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะยังไง
ครับ หลวงปู่เมตตาดีครับเข้ามาได้ครับ
นะ หลวงปู่เมตตาดีค้าขายดีแล้วก็อายุยืนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
พญาเต่าเรือนนะครับก็วันนี้ก็มาทำแล้วก็คุยไปเรื่อยเปื่อยแหละเพ้อเจ้อไปเรื่อยแหละนะสนุกสนุกสำหรับวันนี้ผมกับน้องเก่งลาไปก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ